สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มาส่งชุดตู้อีกแล้วนะครับชุดนี้ลูกค้าไม่ได้สั่ง power นะครับสั่งเป็นตู้ลำโพงทั้งหมดนะครับผมก็เลยไม่ได้เอามาเปิดเสียงนะครับผมก็ เป็นว่าเรามารีวิวตู้นะครับ แหลมฮอนนะครับให้ลูกค้าดูสำหรับลูกค้าที่อยากได้ไปทำหนังภาพยนตร์กลางแปลงนะครับผมแยก3ทาง4ทางอะไรต่างๆนะผมก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้18นิ้วนะครับ12ใบนะตัวนี้จะเป็นผีกระแทกหลังนะครับ ผีกระแทกหลังตัวเต็มของเรานะครับผมหูยกเหล็กนะครับขอบเหล็กนะครับผมนี่ ประมาณนี้เลยนะครับผีก็จะเป็นรูลมซ้ายขวานะใส่ดอกเข้าไปข้างในนะหันหน้าเข้าไปข้างใน นะเดี๋ยวผมแกะตู้เปล่าให้ดูนะครับสักใบหนึ่งนะครับหลังคลิปนะผมก็จะมีฮอนกระโถนมีแหลมนะครับฟอร์มแบบนี้ก็เนี่ยครับตั้งเครื่องไฟนะครับสำหรับชุดหลายๆ ชุดในฝันของหลายๆคนนะเบส12ใบก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาคร่าวๆว่าตู้ราคาเท่าไหร่ฮอนเท่าไหร่แหลมเท่าไหร่เผื่อแบบลูกค้ากำลังแบบ จะสร้างทั้งหมดนะไม่ว่าจะ power เรามีหมดนะแต่ว่าเผื่อแบบใครอยากได้ตู้เบสก่อนอยากได้ฮอนก่อนอยากได้แหลมก่อนแต่ยังไม่รู้ราคาวันนี้จุ๊บอินเตอร์เราก็ มาจัดให้รับชมรับฟังกันนะครับผมอ่ะตู้ก่อนนะตู้ตัวนี้เป็น18นิ้วนะครับ18นิ้วไม้อัดแท้20มิลนะครับจะเป็นสีระเบิดนะครับชุดนี้จะเป็นสีระเบิดนะครับผม หูยกจะเป็น2อันนะครับ สองข้างก็จะ4อันจะยกพอดีนะครับขนาดความกว้างตู้นะครับ1เมตรนะครับความกว้าง1เมตรนะครับผมใส่18นิ้วนะครับผมแล้วก็ความลึก60เซนแล้วก็ความสูงก็60เซนนะครับ ตัวนี้ เราจะมีดามข้างในนะครับมีลิ้นข้างในเดี๋ยวผมจะพาไปแกะให้ดูสักใบหนึ่งนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะ ตอนนี้ตู้เปล่าใบละ 4,500 นะครับงาน 4,500 ก็คือจะได้ตัวท็อปไปเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผม ด้านหลังรุ่นลูกค้าเลือกได้นะครับสเปคคอนแบบกดนะครับสเปคคอนหรือแบบกดนี่เราเลือกได้อันนี้จะเป็นสเปคคอนหรือใครจะแบบกดธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วกรอบเรานี่จะเป็นเหล็กนะครับจะเป็นเหล็กนะครับเราจะใช้งานมาตรฐานนี่ครับใส่ขอบเหล็ก หูยกเหล็กใบละ 4,500 ผม ให้เลือกหน้าโฟเมก้าได้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นหน้าสีระเบิดพอลูกค้าเอาไปเติมนะลูกค้าเนี่ยซื้อไปแล้ว12ใบแล้วเพิ่มอีก12เป็น24นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับผมเนี่ยถ้าเพิ่มหน้าสีจะเป็นแนวนี้เนาะ เนี่ยครับข้างหน้าจะเป็นสีโฟเมก้านะครับลูกค้าในใบละ 4,500 ผมให้ลูกค้าเลือกได้ นะครับผมอันนี้จะเป็นสีแดง แต่มันถ่ายแล้วมันเหมือนสีส้มนะสีน้ำเงิน สีแดงแล้วอยากเห็นรูปก็ทักมานะครับเดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ดู ก็สำหรับคนที่แบบว่า อยากได้สีสันออกเสียงดังเลย ร้านผมอยู่ติดถนนเลยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ตู้เปล่าก็อยู่ 4,500 เท่านั้นนะครับ ราคาไม่รวมส่งนะครับ ราคาไม่รวมส่ง ถ้าใครชอบหน้าดำๆแบบนี้ก็ดำไปแบบนี้เลยนะครับผมหรือว่าใครจะชอบหน้าโฟเมก้าก็ ใส่โฟเมก้าได้นะครับ สีเรามีให้เลือกนะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยเหลืองส้มเขียวน้ำเงินแดง นะครับผม ฟ้าม่วง <laughs> ชมพูได้หมด อันนี้ลูกค้าเลือก แล้วก็มาตู้พร้อมดอก ดอกตู้เนี่ยจะเป็น STOM ของทางร้านจุ๊บอินเตอร์นะ เนี่ย ติดโลโก้ STOM หรือลูกค้าอยากจะได้เป็นโลโก้ลูกค้าผมทำให้ได้นะ อะไรซาวต่ออะไรนะครับ วันชัยซาวสมชายซาวอะไรอย่างเงี้ยครับจะหรือจะเป็นชื่อทีมงานอะไรเนี่ยถ้าลูกค้าไม่ต้องการ STOM นะครับสามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าในการเปลี่ยนลูกค้าต้องเพิ่มนะเพราะโลโก้เนี่ยผมแถม นะโลโก้อันละ100 บาท ถ้าลูกค้าจะใส่เพิ่มนะผมสั่งทำให้ได้ตัวนี้จะเป็นงานเพจอลูมิเนียมนะครับ เลเซอร์นะครับผมก็ชื่อทีมงานอะไรก็ได้นะครับความยาวอยู่ประมาณนี้ครับ10 คูณ 10นะครับผมแล้วแต่ลูกค้านะแต่ลูกค้าต้องเพิ่มนะถ้าเป็นชื่อลูกค้าเพราะว่าของผมทำมาเยอะนะครับผม มาดูดอกกันบ้าง ตู้เปล่า 4,500 ดอกมีราคาเท่าไหร่บ้างดอกผมแนะนำให้ใส่โครงหล่อไปเลยนะโครงหล่อของผมก็จะมี3รุ่นนะจะเป็น STOM นะ ไว้4นิ้วนะครับนี่ STOM ไว้4นิ้วนะครับจะเริ่มตั้งแต่แม่เหล็กก้อนเดียวนะ แม่เหล็กก้อนเดียวก็อยู่ดอกละ 3,000 บาทนะ แม่เหล็ก2ชั้นนะครับไว้4อันนี้จะเป็นไว้เดียวกันแม่เหล็ก2ชั้นก็คือเพิ่มอีกแม่เหล็กอีกก้อนหนึ่งนะจะเป็นโครงสีส้ม เดี๋ยวสีส้มเนี่ยใกล้จะหมดล็อตแล้วหมดล็อตก็จะเป็นสีดำอีกแล้วนะครับโครงเนี่ยผมปวดหัวมากเลยแล้วแต่โรงงานเราจะสีนู่นสีนี้สลับกันไปสลับกันมา สีส้มจะเป็นไว้2ก้อนแม่เหล็ก2ก้อน 4,000 บาทนะครับแล้วก็จะมีไว้5นี่ ตัวแข่งของเรานะครับแม่เหล็กใหญ่กว่าเดิมนะครับจากเนี้ยแม่เหล็ก220ตัวนี้เป็นแม่เหล็ก250 2ก้อนแล้วก็เป็นไว้5นิ้วนะครับโอ้ไว้นี่แบบโหดๆเลยนะครับสำหรับสายโหดที่ power วัตต์สูงๆนะครับ ถ้า power วัตต์ไม่สูงนะครับ power แบบ ไม่เกิน 2,000 นะครับหรือว่าไม่เกิน 3,000 ก็ใช้ 1,200 พอนะครับ power แบบ 2,000 กว่า full bit ก็2ก้อนไปนะครับแล้วก็ ถ้า power บอก 4-5,000 ใช้ไว้5เลยนะครับผมก็ ตู้เนี่ย 4,500 ใส่ดอก 1,200 วัตต์เริ่มต้นนะคือที่ขายดีที่สุดก็คือ 1,200 วัตต์เพราะว่าลูกค้าแบบ ก็โอเคแล้วไม่ต้องไปสุดแต่ลูกค้า บางท่านเขาบอกสุดๆก็เลือกเอานะ ตู้ใบละ 4,500 พร้อมดอก ตัว 1,200 วัตต์ก็อยู่ 7,500 นะ พร้อมดอก 1,500 วัตต์มันมีวัตต์นี่1,500 วัตต์แม่เหล็ก2ก้อนนะไว้4ก็จะอยู่ 8,500 เพราะว่าตู้ 4,500 ดอก 4,000 ส่วนใครเอางานตัวท็อปเลยนี่ครับ ไว้5นะไว้5ดอกละ 5,000 บาท ตู้ 4,500 เนี่ยดอกลำโพงแพงกว่าตู้อีกเห็นไหมครับ ดอกลำโพงแพงกว่าตู้อีกดอก 5,000 ตู้ 4,500 เป็น 9,500 นะครับลูกค้าเลือกได้เลยก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกตัวไหนนะ 1,200 วัตต์ 1,500 วัตต์หรือ 2,000 วัตต์นะครับก็สเปคตาม power เนาะแต่ก็แล้วแต่เลยแต่ขายดีทั่วไปก็ 1,200 วัตต์เนี่ยครับขับง่ายนะผมก็ จะอยู่ที่ใบละ 7,500 8,500 แล้วก็ 9,500 หรือใครจะซื้อดอกผมก็ขายแยกนะใครจะซื้อดอกผมก็ขายแยกนะดอกละ 3,000 4,000 5,000 นะครับผมขายแยกนะครับแล้วก็ตู้ลำโพงนี่ยังไม่รวมค่าขนส่งนะลูกค้าต้องมาโทรหาผมอีกทีว่าให้ส่งที่ไหนอย่างไรนะครับผมจังหวัดอะไรนะครับผมจะได้คำนวณค่าส่งให้เพราะว่าพื้นที่มันไม่เหมือนกันยิ่งภาคใต้เนี่ยแพงสุดเลยนะครับผมอย่างสมมติว่าภาคกลางเนี่ยใบละ500เหนืออีสาน อาจจะใบละ600ใต้อาจจะ800ภาคใต้แพงที่สุดนะเพราะว่ามันหนักนะครับของสินค้ามันหนักเป็นไม้อันใหญ่นะลูกค้าก็ต้องทำความเข้าใจกันแล้วก็ ยังไม่มีปลายทางนะครับสำหรับตู้ลำโพงนะลูกค้าต้องโอนให้ผมเท่านั้นนะเพราะบางท่านถามมาเพราะว่าตู้เนี่ย จะไม่ค่อยได้สต็อกจะทำตามออเดอร์ลูกค้านะผมสต็อกจะเป็นพวกกระแทกข้างนะครับผมก็ประมาณนี้วันนี้ให้ดูว่าผีกระแทกหลังก็สวยแบบนี้นะครับผมหรือใครจะเอา21นิ้ว21นิ้วผม มันจะต้องกว้างเมตรยี่นะครับ21นิ้วผมทำให้ราคาเดิม 4,500 เหมือนกันแต่ค่าขนส่ง21นิ้วจะแพงกว่าเพราะว่า21นิ้วมันจะเมตร20นะครับ ถ้าใครบอกว่าอยากได้21นิ้วก็ 4,500 ผมทำให้เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้21นิ้วก็จะกับประมาณตัวเนี้ยเนี่ย21นิ้วจะใหญ่ประมาณตัวนี้นะตัวแข่งของเราอันนี้เป็น24นะครับ21นิ้วผมทำให้ 4,500 เหมือนกันแต่ถ้า24นิ้วผมทำ 5,500 นะครับเพราะว่ามันใหญ่กว่าเยอะเลยครับ ถ้า24นิ้ว 5,500 นะครับผมประมาณนี้ อยากได้21ก็ได้แต่21ดอกจะเริ่มต้นที่ 5,000 ก็จะแพงกว่าแล้วแต่ลูกค้านะอ้าวฮอนมาต่อฮอนเลยฮอนตัวนี้เป็นกระโถนนะครับ STOM นะครับ ตัวนี้จะเป็น15นิ้วสำหรับท่านที่ไม่อยากย้ายใหญ่ๆนะแต่อยากได้แรงนะครับส่วนใคร L ใหญ่21อยู่ข้างล่างนี่21ฮอนจะมีปากกระโถนแล้วก็ ไปจะปากกระโถนก่อนแล้วกันจะมี21กับ15นิ้วสำหรับคอใหญ่นะมันจะใส่คอใหญ่นะหงายขึ้นมาสักตูด เนี่ย มันจะไม่ใช่คอที่ว่าเป็นเล็กๆทั่วไปคอตรงนี้จะ2นิ้วนะ จะไม่ใช่แบบปากฮอนทั่วไปจะเป็นคอใหญ่นะเป็นกระโถนกลวยดำคอใหญ่นะครับผมก็ ปาก15นิ้วปากละ 3,900 นะครับ15นิ้วปากละ 3,900 นะครับผมปากเปล่านะ ตูดต้องมาเลือกกันอีกทีว่าจะเอาแบบไหนนะตูดจะเลือกอีกที นะครับผมปาก 3,900 ส่วนใครอยากได้21นิ้ว 4,900 ก็เพิ่มอีกนิดนึง 3,900 กับ 4,900 นะครับผม ตูดก็ต้องมาเลือกเอาอีกว่าจะเอาไซส์ไหนนะครับเพราะว่า ความอีกรอบ มันจะมีเริ่มตั้งแต่300วัตต์นะ STOM ผมเป็นคอใหญ่นะ300วัตต์500วัตต์800วัตต์นะครับผมประมาณนี้นะครับ300วัตต์อยู่ที่ 1,800 บาทนะเราตอนนี้ต้องบวกกันเอาเองแล้ว ตูด300 วัตต์ 1,800 นะครับแล้วก็500 วัตต์ 2,500 นะครับผมแล้วก็800 วัตต์ 3,000 บาทนะครับตูดก็ไล่ step ไปเลยอันนี้จะเป็นแม่เหล็กก้อนเดียว นะ ไปเอาตลับเบสมาวัดนี่ แม่เหล็ก180 1ก้อน ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็ก180 2ก้อน นะครับสำหรับ500 วัตต์800 วัตต์จะเป็นแม่เหล็ก220เอ้ย200 2ก้อนนะครับผมเพราะว่า ความดังมันก็อยู่ที่แม่เหล็กเนี่ยครับจะทนจะไม่ทนนะแต่ทั่วไปก็300 วัตต์180ไอตัวนี้ดิ800 วัตต์จะอยู่200นะครับผม200 มิลก็ หลายคนถามว่าตัวไหนดังดีมันต้องดู power ด้วยถ้า power เราทั่วไปนะครับบ้านๆนะครับ300 วัตต์ก็พอครับถ้า power เราค่อนข้างจะมีวัตต์เยอะ500 800เสียงก็จะต่างกันนะแม่เหล็กเล็กก้อนเดียวก็อาจจะได้เสียงใส แม่เหล็ก500อาจจะได้เสียงโตขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแม่เหล็ก800ก็จะเป็นคำใหญ่เลยนี่แล้วแต่ชอบนะก็จะตูดก็จะมี 1,800นะครับ 2,500แล้วก็ 3,000นะครับก็จะไล่ไปความจริงมันต้องขึ้น 2,000 แล้วแหละตัวนี้เดี๋ยวรอบหน้าค่อยขึ้นเพราะตัวนี้พูดไปแล้ว 1,800นะถ้าเอาปาก 3,900 บวก 1,800 ก็อยู่ 5,000 กว่าบาท 5,700 5,700แต่ถ้าเอา21นิ้วใส่ตูด300 วัตต์ก็อยู่ 6,700 เนาะเอาประมาณนี้นะอยากได้ตัวไหนแจ้งได้เลยนะผมก็แล้วก็จะมีกล่องแหลมอีก แหลมเนี่ยมันจะมี4หัว อาจจะมี3หัว4หัว6หัวอันนี้ให้ผมดูนี่คือ4หัว เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้6หัว6หัวมันจะเมตร20 3หัวยงบน3หัว60เซนนะครับผมแล้วก็4หัว เนี่ย4หัวก็กำลังดีกำลังสวยยกง่ายนะครับผม4หัวก็กล่องใบละ 2,000 แหลมตัวละ500ก็อยู่ใบละ 4,000 สำหรับ4หัวนะพร้อมดอก นะ1 2 3 4ดอก 2,000 กล่อง 2,000 ก็จะเป็น เท่าไหร่อ่ะ 4,000 แต่ถ้า6หัวกล่อง มัน 2,200 นะครับผมแล้วก็แหลมอีก6ตัวก็จะเป็น 5,000 กว่านะ แล้วแต่ชอบนะ6หัว4หัว3หัวก็ถูกลงไปแล้วแต่ชอบเลยก็ ประมาณนี้อันนี้ก็รีวิวให้ลูกค้าดูคร่าวๆนานๆก็จะมีเวลามาจัดให้แบบนี้นะ อยากได้แบบไหนนะครับติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยระบบเสียง STOM Sound System นะไม่ได้มีแค่ตู้แค่ดอกแค่ horn เรายังมี power เปิดไฟ power หน่อยเดี๋ยวพาไปชม power เนี่ยสต็อกเราแน่นๆเลยนะครับในร้านเรา power all power power ไส้ในไม่เป็นไร power เรามี หลายวัตต์เลยนะครับผมเปิดไฟอีกดวง power ไม่ว่าจะเป็น power เราเริ่มต้นตั้งแต่600 วัตต์จนถึง 10,000 วัตต์เลยนะครับ600 วัตต์ถึง 10,000 วัตต์เลยนี่ ตอนนี้ก็ 8,000 วัตต์นะครับ 4,000 วัตต์ 5,000 วัตต์ 1,600 วัตต์นะครับ 2,000 วัตต์นะครับผม 3,600 วัตต์นะครับผมเนี่ยไส้ในเราก็จะแน่นๆแบบนี้ยิ่ง power เรายิ่งรับประกันตลอดชีพ จะจัดเป็นเซตเป็นชุดนะครับนี่ครับเรามีให้เยอะแยะมากมายนะครับชุด cross นะครับ STOM ของเราบลูทูธ cross pre cross ต่างๆนะครับ เราประกอบไว้เยอะแยะมากมายนะครับก็สามารถกดติดตามร้านจุ๊บอินเตอร์ระบบ mix ปลั๊กไฟไมค์ลอยครบชุดนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ใครเป็น FC ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าร้านเรามาตรฐานจบขนาดไหนนะครับผม ประสบการณ์เราเยอะอยู่แล้วนะครับผมเล่นเครื่องไฟมาตั้งแต่ปี 49 นะครับ เป็นพนักงานเป็นเจ้าของเครื่องไฟปี 49 ตอนปี 49 ผมยัง ทำเครื่องไฟแล้วนะครับผมมีทำเครื่องไฟทำหนังทำดนตรีผมเลยมาเปิดร้านผมเลยเข้าใจลูกค้าว่าลูกค้าต้องการไงนะเวลาผมทำ power เวลาผมทำคอร์สผมเลยเข้าใจว่าเสียงที่เราต้องการให้ลูกค้าไปเล่นเป็นแบบไหน ตู้ลำโพงเหมือนกันผมออกแบบมาเพื่อให้ตรงโจทย์นะผีกระแทกหลังจบแน่นอนเดี๋ยวชุดนี้ลูกค้าไปเพิ่มเติมจากชุดเดิม ลูกค้ามีอยู่แล้ว12ใบนะครับหนังออร์แกนฟู้ดนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอโพธารามนะมีแล้ว12ใบนะครับตอนนี้จะไปเพิ่มอีก12เป็น24นะครับผมก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับผมส่วนดอกก็ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับอยากได้แบบไหน นะครับก็เปิดฝาสักใบได้ไหมเดี๋ยวให้ลูกค้าดูเพราะว่าหลอกเรายังไม่ได้ใส่นะครับเปิดฝาข้างในดูสักตัวหนึ่งนะครับให้ลูกค้าดูว่าด้านในเป็นยังไงงานของเรานะครับแบบไหนนะครับบางตู้บางทีอาจจะเหมือนกันนะครับแต่บางช่างตีไม่เหมือนกันในการดามในการทำอะไรต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ดูภายในว่าเป็นแบบไหนก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่ดูจนจบนะ10กว่านาทีนะครับผมก็พูดเร็วไปไม่ทันโทรมานะครับนี่ไซส์ในเรามีอกไก่ให้ด้วยเวลาเสียงมันตึ้มไปเพราะว่าดอกเราจะต้องใส่แบบนี้นะหันหน้าดอกเข้าไปตูดดอกอยู่นี่นะไม่ใช่เอาดอกหน้ามาอย่างนี้มันใส่ไม่ได้นะครับผม คว่ำดอกลงไปนะครับเวลาเสียงดอกมันตุ้มไปนี่นะมันมีเฉียงไหมมันก็จะออกซ้ายออกขวานะพอตุ้มไปแล้ว มันยังมีเฉียงตรงมุมอีกนะตรงมุมเราเฉียง45ให้อีกนะเท่ากับเสียงมันตุ้มไปโดนมุมมันจะออกไวทำให้ตู้ไม่อั้นนะครับแล้วก็ตู้จะไม่ค่อยดิ้นนะครับผมเนี่ย การดามไม้ข้างในของเรานะครับเรามาตรฐานนะเพราะว่าเราออกแข่งด้วยอะไรด้วยเรารู้นะครับผมก็งานเนียนๆตู้สวยๆนะครับก็สนใจสอบถามมาตู้เปล่าพร้อมดอกนะครับจะไปส่งใกล้ๆยังลองคุยดูนะครับผมสมมติว่า มันไม่ไกลมากนะครับ สระบุรีอยุธยาชัยนาทอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถเรียกรถไปส่งได้นะครับแต่ว่าเราต้องโทรคุยกันว่าเอากี่ดอกอย่างวันเนี้ย เดี๋ยวจบคลิปนี้ต้องไปขึ้นอีก2ใบมีลูกค้าสั่งพร้อมดอกมาแล้วอีก2ใบ นะครับผมก็ประมาณนี้เลยฝากกดไลค์กดตามร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับร้านอยู่ถนนมาลัยแมนนะครับขาเข้าเมืองนครปฐมนะฮะเส้นมหาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับสี่แยกไฟแดงวังตะกูนะตรงนี้จะมีไฟแดงไหมรถจอดติดไฟแดง มาทางกำแพงแสนนะครับสุพรรณอู่ทองนะครับวิ่งถนนมาลัยแมนมาเลยร้านจะอยู่ก่อนถึงไฟแดงราชภัฏเบรกแล้วเบรกแล้วนะครับชนกันแทบทุกวันนะครับ เนี่ยครับเพราะว่าเห็นไฟแล้วไม่ค่อยจะเบรกกันนะครับผมก็ร้านจะอยู่ตรงนี้จะติดกับร้านยางนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับมองซ้ายมือแล้วก็เขาจะบังผมหน่อยนะผมจะลึกเข้าไปนะครับผมก็หรือมาไม่ถูกก็ปักหมุดได้เลยนะพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะวันนี้ลาเพียงเท่านี้สำหรับชุดตู้นะเสียงเดี๋ยว คงไม่ได้มีวันนี้เดี๋ยวต้องประกอบดอกอีกเพราะตู้เพิ่งเสร็จเมื่อวานนะครับผมเดี๋ยวก็รอลูกค้ามารับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่กดไลค์ติดตามนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะผิดพลาดประการใดบางทีผมก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับก็ สนใจติดต่อจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับผมยินดีรับใช้บริการทุกท่านวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ